ครับผมวันนี้ก็พบกับผมอีกแล้วนะครับ โอเค วันนี้ผมก็จะมาสอนโกงเกม Head Soccer นะครับ โอเค นี่ครับ ซึ่งผมก็ยังไม่ได้ซื้ออะไรเลยครับ นี่ครับ ตังมี0 บาทนะครับ นี่ครับยังไม่ได้โกงครับ นี่ครับ0 บาทนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูวิธีโกงเลยนะครับ โอเค ก็ออกก่อนนะครับ โอเค ก่อนอื่นก็ต้องมีอยู่2โปรแกรมนะครับ นี่ครับก็คือไม่ใช่ มีต้องมีนะครับ อะไร Lucky Patcher นะครับผม หาโหลดได้จากในเว็บนะครับ โอเค ก่อนอื่นก็กดเข้าไปเลยนะครับ โอเค แล้วก็รอสักพักหนึ่งนะครับ โอเคนี่ครับ พอมาปุ๊บก็กดที่นี่ครับ Head Soccer ครับนี่ครับ กดเข้าไปเลย โอเค นี่ครับ ก็กดนี่ครับนะกดสมมติกดเข้ามาตรงนี้แล้วนะครับผม โอเค ช้าๆชัดๆนะครับ แล้วก็นี่ครับ กดอันที่3นะครับ นี่ครับ นี่ครับ App in off นะครับ แล้วก็อะไรของมันนี่แหละครับว่า Open Menu off นี่ครับ Patcher นะครับผม โอเค กดเข้าไปปุ๊บนี่ครับมันก็จะขึ้นมาหน้าตาแบบนี้ครับ กดอันที่3นะครับนี่ครับ1 2 3นะครับ อันที่3ครับ กดเข้าไปเลยโอเค ก็กดไปเลยครับ กดอย่างนี้เลยครับ อันพวกนี้ไม่ต้องไปสนใจมันนะครับ โอเค กดไปเลยครับ ก็รอสักครู่นะครับ โอเค 5-10 นาทีนะครับ ก็ประมาณนั้น โอเค รอสักครู่นะครับ แต่ก็ไม่อาจจะไม่ถึงหรอกมั้ง10 นาทีนะครับ โอเค รอสักครู่ รอสักครู่นะครับผม โอเค10 นาทีไม่ถึงนะครับ ประมาณ5 นาที 3 นาทีประมาณนี้นะครับผม โอเค ก็รอสักครู่นึงนะครับ โอเคผมแต่ถ้าถามว่าโกงแล้ว มันจะซื้ออะไรได้ไหมนะครับ ซื้อได้ครับผม 100% นะครับ โอเคสำหรับคนที่รู้แล้วก็ไม่เป็นไรนะครับ โอเค ผมก็จะมาสอนสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับ โอเคผมมาใครที่รู้แล้วก็ไม่เป็นไรนะครับ ใครที่ยังไม่รู้ก็นี่นะครับ ผมสอนแล้วนะครับผม โอเค ก็รอสักแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค รอมันโหลดสักแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคผม สักแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค นี่ครับ มันอาจจะนานหน่อยนะครับผม โอเค นานไปนิดนึงนะครับ โอเค นานหน่อยนะครับ นี่นะครับ นี่พอได้แล้วมันจะขึ้นแบบนี้ครับ โอเค นี่ครับ มันจะขึ้นแบบนี้ครับ นี่ให้กดโอเคไปนะครับ กดโอเคไปเลยนะครับ นี่ครับ โอเค เพื่อนทักมาขออภัยนะครับ เสร็จแล้วก็ออกเลยนะครับ โอเค ออกไปเลย นี่ครับ เสร็จแล้วก็นี่ครับ เข้าไปที่การตั้งค่านะครับ นี่ครับ จัดการแอปพลิเคชันนะครับ ความจำน้อยมากเลยโทรศัพท์กู โอเค แล้วลบทิ้งเลยนะครับ นี่ครับ ลบไปเลยนะครับ โอเค นี่ครับ ไม่ใช่นี่ ไม่ใช่ลบข้อมูลเลย ถอนการติดตั้งนะครับ ถอนการติดตั้งเลยนะครับ โอเค ถอนการติดตั้งเสร็จแล้ว นี่ครับ เข้าเจ้าแอปเดิมนี่นะครับ เข้าไปเลยนะครับ โอเค นี่ครับ กด นี่ นี่ ช้าๆเลย นี่ ตอนแรกเรา ไม่ใช่ละ นี่ ตอนแรกเราจะอยู่หน้าอย่างนี้ใช่ไหมครับ นี่ กดอันด้านล่างครับ อันนี้ครับ นี่ อันสุดท้ายไปเลยครับ นี่ Lucky Patcher นะครับผม Mobile นะครับ นี่ครับ Head soccer ครับ นี่ครับ Insert ไปเลยนะครับ โอเค ไปเลยนะครับ Yes เลยนะครับ โอเค ตั้งค่า นี่ครับ แหล่งที่มาไม่รู้จัก โอเค อนุญาตไปครับ ถัดไป ถัดไป โอเค รอสักพักหนึ่งนะครับ โอเคผม นี่ครับ กดเปิดเลยนะครับ โอเค เปิดไปเลยนะครับ รอมันโหลด รอมันโหลดสักแป๊บนึงนะครับ รอมันโหลดสักแป๊บนึงนะครับ โอเค แป๊บนึงนะครับ ถ้าเน็ตกากๆก็รอนานหน่อยนะครับ โอเค ซึ่งผมใช้ไฟล์ครับผม อ้าว ยกเลิกไปครับ ขึ้นอะไรนักหนา เออ อย่าโทรศัพท์ก็ค้างจนได้ ยิ่งค้างๆอยู่ โอเค รอแป๊บหนึ่งครับ อีก 15 วิ โอเค โอเคครับ พอเต็มแล้วก็รอสักครู่หนึ่งนะครับผม โอเค สำหรับคนที่รู้แล้วก็ไม่เป็นไรครับผม สำหรับคนที่ยังไม่รู้อะ ดูได้นะครับผม ผมก็มาสอนแล้วครับ อย่างละเอียดเลย มั้งนะ จะละเอียดหรือเปล่า โอเค รอสักแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคครับผม นานจังวะ เออ นานจังวะ มาแล้วนะครับ โอเค อ้าว ไอ้สัตว์ รอสักแป๊บนึงครับ โอเค อ้าว กดไม่ติด โอเค สักแป๊บนึงครับ สักแป๊บนึง โอเค มาละ ครับ ซึ่งเราโหลดเสร็จเรียบร้อยนะครับ หน้าตาจะเป็นแบบนี้ครับ นี่นะครับ เสร็จแล้วกดเนี่ยครับ มันเป็นแบบโกงแบบซื้อตังค์เอานะครับซื้อตังค์เอานะครับ นี่นะเก็บ point ไปเลย นี่ครับ กดเข้าไป กดซื้อไปครับ buy นี่ครับ เห็นไหม เห็นไหมครับ ได้แล้วนี่ครับ เราได้แล้วครับ โอเค เห็นไหม เราได้แล้วครับ นี่ครับ นี่ เห็นไหม ซื้ออีกได้ครับ เห็นไหม เห็นไหม ซื้ออีกได้ ได้ครับ เรื่อยเลยครับ นี่ครับ นี่ครับ ซื้อได้ครับ นี่ครับ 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 ผมไปอัพให้ดูเลยนะครับ นี่ครับ โอเค นี่ครับ อัพได้ครับ นี่ครับ มันอัพได้ครับ เห็นไหม ได้ตัวฟรีมาแล้ว เห็นไหม เห็นไหมครับ อัพได้ครับ นี่ครับ นี่เป็นไงครับ โอเค พวกนี้ยังซื้อไม่ได้ ต้องเล่นเอานะครับผม โอเค เห็นไหม ตัวก็ซื้อได้นะครับ ตัว นี่ครับ นี่ครับ ซื้อได้นะครับ ซื้อได้งั้นเดี๋ยวผมขอเป็น ซื้อตัวสุดท้ายนะ โอเค ลงมาสักนิดสักหน่อย นี่ตัวอะไรเนี่ย โอ้ ครับซื้อได้ครับผม นี่ตัวใหม่ใช่ไหม โอเค เราจะมาลอง เล่นกันดูเลยนะครับ โอเค นี่ครับ เอามาใช้ได้จริงเลยครับ นี่ครับ โอเคเล่นไม่เป็นเลย เล่นยากไหม โอเค คุณก็ดูได้ โอ้โห ตัวยิงหลังสติ๊กครับ โอ้ย Angry Bird ครับ เอเค โอเค เฮ้ยถ้าไม่ตายตอนกระโดดเป็นไงวะ เฮ้ยอยากเห็นไหมตอนกระโดดอ่ะ โอเค ไอ้เหี้ยกระโดดไม่ทัน กากเกินไป โอเคกระโดด โอ้โหหลังสติ๊กเฮ้ย ใช้ได้ครับถ้าใจคิดนะ โอ้โหเข้าเลย เล่นจัดนะครับ นี่ครับมีตัวเก่งก็เล่นกากนะครับ โอ้โหกากจัดนะครับนี่ครับ โอ้โหนี่ครับ นี่ครับ โอ้ ลีลาจังเลย <coughs> โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่ยังดิ เดี๋ยวผมสอนโหลดแล้วนะครับ โอเค สอนโหลดตัวโกงแล้วนะครับโอเค เราเข้าไปที่เขาเรียกอะไร นี่ครับเบราว์เซอร์ครับหรือ Google Chrome ก็ได้ ซึ่งผมถนัดเป็น เบราว์เซอร์นะครับโอเค เอาอะไรวะเนี่ย แล้วก็เขียนว่า GAR Game Hacker นะครับ ออกไปเลย นี่ครับเขียนว่า Game Hacker นะครับ เข้าไปที่นี่ครับโหลด SD Game Hacker ทุกเวอร์ชันนะครับโอเค กดเข้าไปเลยนะครับโอเคแล้วก็เลื่อนลงมาเนี่ยครับจะเจอรูปหน้ายิ้มนะครับนี่ครับ ยิ้ม Picture ทุกรุ่นนี่ครับกดเข้าไปเลยนะครับ โอเค นี่ครับ นี่กดเวอร์ชันใหม่ล่าสุดไปเลย จะใช้อันไหนก็ได้ครับสามอันนี้ครับ ครับใช้อันไหนก็ได้นะครับ โอเค นี่ครับสามอันนี้ครับ ซึ่งผมก็จะใช้เป็นอันแรกนะครับนี่ครับ กดเข้าไปเลย นี่ครับ แล้วก็กดดาวน์โหลดตรงนี้ โอเคนี่ครับแล้วก็กดดาวน์โหลดอ้าวไอ้เหี้ย นี่ครับก็กดดาวน์โหลดไปเลยครับตรงนี้ ครับผมกดดาวน์โหลดไปเลยครับนะครับ นี่ครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็แค่จะมาสอนแฮก เกม Head Soccer กันเฉยๆนะครับโอเค สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับโอเคถ้าชอบก็อย่าลืม กดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะครับโอเคครับ ครับไปแล้วนะครับบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บโอเค